สวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับผม ภูขาแล้วผมแหมวันนี้ก็มาจากมหาสารคามนะครับผม อันนี้ก็เจ้าที่สองนะครับ จะเทิร์นรถเช่นเดียวกันนะครับผม มี L3608 นะครับ ตัว DT นะครับผม พ่อเดินทางมาแต่จังโมงแล้วพ่อ
7 โมงเช้า
7 โมงเช้าอ๋อ มาแต่อำเภอไหนนะพ่อ
ไม่ปี
วาปีปทุมนะครับ นี่
เรามาพักกินข้าวในสารคามอยู่
<laughs>
30 นาทีหรอวะ
ใช่ครับผม อันนี้เดิมๆว่าสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ ผมถ้าตรวจเช็คแล้วก่อนส่งนะครับผมสวยงามแน่นอนคันนี้ยิ่งสวยนะครับ อันนี้สภาพเดิมๆก็ ลูกค้ากำลังลองรถนะครับ
เขาจะเอาไปจ่อไม้เดี๋ยวพวกหา
ได้พ่อ น่าจะจอไหมพ่อ จอไหม เป็นแนวยกเหรอพ่อว่าแนวยกมัน พ่อเห็นคลิปผู้ผามาบอกว่าอ๋อผู้ผา
อ๋อ
อ๋ออันนี้เยอะกว่าแล้ว กำลังลองรถนะครับผมดูว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับปกติคูโบต้าบ้านดุงให้ลองแบบนี้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับถูกใจก็ค่อยไปกันต่อนะครับผม ครับอันนี้รถปี64นะครับใช้งานมาไม่เยอะนะครับคันนี้ อันนี้สียังสดๆเลยนะครับ 1,200 ชั่วโมง ตรวจเช็คแล้วสวยงามแน่นอนนะครับ ลูกค้าก็ตกลงจองแล้วนะครับผมก็เอารถมาเทิร์นด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวรถเช็คเสร็จก็จะไปส่งให้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อภูผามาได้นะครับที่เบอร์ 061-0180354 เซลภูผาถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ